สาม เคล็ดลับที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีครับ ผมโค้ชบอส HappyMoney วัยรุ่นหมื่นล้าน สาม เคล็ดลับนี้ผมได้เรียนรู้มาจากโค้ชหนุ่มจักรพงศ์ The Money Coach ครับ ผมเองได้นำหลักการของอาจารย์มาลงมือทำแล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์มันเจ๋งมันแจ๋วมากๆเลยอยากจะนำมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับ เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนครับ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จพื้นฐานของทุกความสำเร็จคือเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คือเราจะไม่โทษไม่บ่นไม่ว่าไม่หาข้ออ้างไม่ตำหนิติเตียนใครทั้งสิ้น เพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วเกิดจากความตั้งใจและเป็นความรับผิดชอบของเรานะครับ ไม่มีใครทำให้เรารวยได้ถ้าเราไม่อยากครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เราจนได้ถ้าเราไม่ยอม สอง คือเราจะต้องมีวินัยในตัวอย่างสูง คือเราจะต้องรักการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตามนั่นเองครับ และสาม คือเราจะต้องรักการเรียนรู้และรักการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราเป็นคนดี คนเก่ง คนสำเร็จ คนร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ผมเองได้นำสามหลักการนี้มาใช้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปอย่างมากมาย ผมเองก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ การเดินทางนับหมื่นลี้ เริ่มต้นจากก้าวแรกของเราเสมอ อย่าลืมก้าวออกไป Action Now ทำทันที มีผลแน่นอนนะครับผม หากเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกด ติดตาม กดหัวใจ แล้วก็ กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับผม ผมโค้ชบอส Tanasit Bunwitchaikun และ Happy Money ขอบคุณครับ บ๊ายบาย